เมื่อ 3 ปีก่อน ผมกำลังดูประกาศหางานในพื้นที่ทางออนไลน์ แล้วก็สะดุดตากับโฆษณาชิ้นหนึ่ง ไม่ใช่เพราะเนื้อหาในโฆษณา แต่เป็นเพราะว่าเนื้อหาในโฆษณามีน้อยมาก เท่าที่จำได้ โฆษณาชิ้นนั้นเขียนไว้ว่า มีงานให้ทำ เงินเดือนดี ไม่มีสวัสดิการ ต้องมีวิจารณญาณ จากนั้นก็มีการระบุที่อยู่อีเมลเท่านั้น ในตอนนั้นผมเป็นผู้จัดการร้านขายเครื่องดนตรี แต่ผมเริ่มได้ยินข่าวลือว่า เราจะปิดกิจการภายในปีหน้า และโอกาสที่จะได้ย้ายไปร้านอื่นนั้นก็มีน้อยมากๆ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ผมดูประกาศรับสมัครงานด้วยอารมณ์ที่หดหู่ แต่ประกาศนี้เป็นประกาศแรกที่สะดุดตา แม้ว่าจะแค่เพราะผมรู้สึกเบื่อและรู้สึกแปลกๆก็ตาม แล้วผมก็ส่งอีเมลไปแล้ว ครึ่งชั่วโมงต่อมา ผมได้รับคำตอบมาว่าให้ไปที่อาคารสำนักงานแห่งหนึ่งในย่านหรูหราของเมือง ในเวลาที่กำหนดเพื่อที่จะได้ตรวจคัดกรอง ผมจึงไปที่นั่น และหลังจากรอในล็อบบี้ไม่กี่นาที ผมก็ถูกพาตัวเข้าไปในสำนักงาน ซึ่งผมได้รับแบบฟอร์มและแบบสอบถามชุดหนึ่งให้กรอก เจ้าหน้าที่รับเอกสารไปและแจ้งผมว่าจะติดต่อกลับ ผมเกือบลืมเรื่องทั้งหมดไปแล้ว จนกระทั่ง 1 เดือนต่อมา ผมได้รับโทรศัพท์แจ้งมาว่า ผมได้ผ่านเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 ของกระบวนการรับสมัครแล้ว ผมได้รับที่อยู่และเวลาอีกครั้ง เมื่อผมไปถึง แต่คราวนี้นั้นกลับเป็นออฟฟิศปาร์คที่สวยงามแห่งอื่น ซึ่งอยู่ห่างจากออฟฟิศปาร์คแห่งแรกๆไป 20 ไมล์ ผมก็ได้พบกับชายคนหนึ่งที่แนะนำตัวว่าเขาชื่อโซโลมอน เขาได้พาผมเข้าไปในห้องขนาดใหญ่ที่มีเก้าอี้และโต๊ะทำงาน บนโต๊ะมีจอภาพขนาดใหญ่2จอ คีย์บอร์ดและเมาส์ และกล่องโลหะที่ยึดด้วยสลักเกลียว ซึ่งมีปุ่มขนาดใหญ่2ปุ่มอยู่ด้านบน ปุ่มหนึ่งเป็นปุ่มสีแดง และอีกปุ่มหนึ่งเป็นปุ่มสีเขียว เขาบอกกับผมว่า ห้องนี้เป็นต้นแบบของสถานที่ที่ทำงานที่ผมจะได้ไป หากผมได้รับงานนี้ เขาอธิบายงานของเขาไว้ดังนี้ ผมจะต้องทำงานเป็นกะ กะละ 6 ชั่วโมงทุกสัปดาห์ งานของผมนั้นจะเรียบง่าย ผมจะไปถึงที่ทำงานเร็วกว่ากำหนด 10 นาที และเข้าไปในพื้นที่ด้านนอกที่เหมือนกับห้องล็อกเกอร์ ผมจะมีล็อกเกอร์ส่วนตัว ผมเก็บสัมภาระทั้งหมดไว้ในล็อกเกอร์ และเปลี่ยนเป็นชุดทำงานที่เตรียมเอาไว้ให้ ผมจะไม่นำสิ่งของใดๆเข้าไปในห้องเฝ้าระวัง ไม่ว่าจะในกรณีใดๆก็ตาม ผมจะไม่นำสิ่งของใดๆออกจากห้องเฝ้าระวัง ไม่ว่าจะในกรณีใดๆก็ตาม ในส่วนที่ผมต้องทำในห้องเฝ้าระวังนั้น ผมได้รับแจ้งมาว่า จอภาพด้านซ้ายจะแสดงภาพถ่ายทอดสดจากกล้องความคมชัดสูงในสถานที่ที่ห่างไกลตลอดเวลา หน้าที่ของผมคือเฝ้าดูกล้องเท่านั้น ทุกๆชั่วโมง ผมจะเปิดคอมพิวเตอร์ที่ต่อจากจอภาพด้านขวาและบันทึกข้อมูลสั้นๆ บรรยายสิ่งที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในระหว่างชั่วโมงที่ผ่านมา ผมจะไม่พกปากกา ดินสอ หรือกระดาษ และผมไม่ควรพยายามที่จะจดบันทึกใดๆ ในรูปแบบลักษณะลายลักษณ์อักษร สำหรับปุ่มสีแดงและปุ่มสีเขียว ปุ่มสีแดงจะใช้เฉพาะในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น ซึ่งหมายความว่ามีบางอย่างในวิดีโอ หรือในพื้นที่ที่ทำงานของผมที่ต้องได้รับความช่วยเหลือจากภายนอก ปุ่มสีเขียวจะใช้ได้หากเมื่อผมเห็นบางอย่างในฟีดวิดีโอที่น่าสนใจเป็นพิเศษ และจะบอกคนอื่นๆว่า อย่างน้อยในความคิดของผมก็มีบางอย่างที่น่าสนใจกำลังเกิดขึ้น โซโลมอนเน้นย้ำว่าแม้ว่าผมจะได้รับอำนาจในการตัดสินใจว่าจะต้องใช้ปุ่มนี้เมื่อใดก็ตาม แต่ผมก็ควรใช้ปุ่มนี้เฉพาะเมื่อเกิดบางสิ่งที่มีความสำคัญอย่างแท้จริงขึ้นเท่านั้น เขาชี้ไปที่กล้องบนเพดานห้องที่เราอยู่ เขาบอกว่าห้องจริงก็จะเป็นแบบเดียวกัน งานของผมจะถูกสังเกตและคนอื่นก็จะดูห้องนั้นในฟีดวิดีโอเช่นกัน เขาบอกกับผมว่าผมเป็นเพียงตัวสำรองในกรณีที่ระบบอื่นล้มเหลว จากนั้นเขาก็ยิ้มและถามว่าผมรู้ไหมเขาหมายถึงตัวสำรองอะไร ผมพยักหน้า พยายามที่จะไม่แสดงความหงุดหงิด ผมไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากับใคร ดังนั้นบางครั้งพวกเขาจึงคิดว่าผมโง่ แต่ไม่เป็นไร ปล่อยให้พวกเขาคิดไป ถ้าหากพวกเขายังจ่ายเงินให้ผมดีพอ เงินเดือนดีมาก ชั่วโมงละ35เหรียญ เรื่องนี้ทำให้ผมกังวล ผมคิดว่านี่เป็นการทดลองทางจิตวิทยา หรืองานลับของรัฐบาล ซึ่งผมก็เห็นด้วย แต่เงินจำนวนนั้นจ้างคนเพื่อมานั่งดูทีวี แม่ของผมเคยบอกกับผมเสมอว่า ถ้าสิ่งใดมันดูดีเกินจริง ก็มักจะเป็นเช่นนั้น ผมถามว่าสิ่งที่ผมทำนั้นมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่า โซโลมอนหัวเราะและตอบกลับมาว่า ไม่ และผมจึงถามกลับไปอีกว่า จะมีใครได้รับบาดเจ็บหรือไม่ เขาส่ายหัวและตอบว่า ไม่ เขาบอกว่าเหตุผลที่พวกเขายอมจ่ายเงินจำนวนมากขนาดนั้น ก็เพราะว่าพวกเขาต้องการพนักงานที่มีแรงจูงใจที่จะเป็นมืออาชีพและรอบคอบ งานที่พวกเขาทำนั้นมีความสำคัญและด้วยเหตุผลหลายประการจึงไม่สามารถพูดคุยกันได้ ถ้าผมรับงานนี้ ผมจะต้องเซ็นเอกสารสัญญา จะต้องไม่พูดคุยเรื่องงานของผม ไม่ว่าจะเป็นที่ใดเด็ดขาด ไม่เช่นนั้น ผมอาจจะถูกฟ้องร้องหรือถูกจำคุก ผมเพิ่งจะเซ็นสัญญาตอนนี้เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้น ผมจึงรับงานนี้ และเนื่องจากพวกเขาต้องการให้ผมเริ่มงานในทันที ผมจึงต้องลาออกจากงานโดยที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า ผมรู้สึกแย่กับเรื่องนั้น แต่ผมก็ตื่นเต้นกับงานใหม่เช่นกัน มันเป็นงานที่ได้เงินก้อนโต และดูเหมือนเป็นงานที่ง่ายพอ แต่ก็ค่อนข้างน่าเบื่อ ผมกังวลว่าจะมีงานอื่นอีกไหม แต่บอกกับตัวเองว่าคงจะต้องดูกันต่อไป ไม่มีประโยชน์ที่จะกลัวและเสียโอกาสดีๆแบบนี้ไปโดยเปล่าประโยชน์ และผมก็ปล่อยให้จินตนาการโลดแล่น ผมได้รับข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ทำงานนั้น และเมื่อผมไปที่นั่น ผมก็รู้สึกประหลาดใจที่มันเหมือนกับห้องตัวอย่างที่ผมไปชมจริงๆ โดยมีความแตกต่างเพียงเล็กน้อยเท่านั้น มีห้องล็อกเกอร์ที่ผมจะต้องผ่านเข้าไป เพื่อเข้าไปในห้องเฝ้าระวัง และมีห้องน้ำเล็กๆ ที่ติดอยู่กับห้องเฝ้าระวังจริงด้วย ห้องจริงมีเครื่องทำน้ำเย็นเล็กๆ อยู่ที่มุมห้อง แต่เนื่องจากผมไม่ได้รับอนุญาตให้นำอะไรเข้าไปด้วย ผมจึงกินอาหารก่อน หรือหลังจากทำธุระเสร็จ ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดคือจอภาพที่เปิดอยู่ จอมอนิเตอร์ด้านขวาเป็นเพียงภาพหน้าจอขาวดำ เหมือนที่ผมเคยเห็นในภาพยนตร์สมัยก่อน ผมสามารถพิมพ์บันทึกได้ แต่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตให้ หรืออะไรทำนองนั้น จอมอนิเตอร์ด้านซ้ายเป็นวิดีโอจากห้องห้องหนึ่ง ผมคงเรียกมันว่าเป็นห้องนอน เพราะมีเตียงอยู่ในนั้น แต่ก็มีของอื่นๆมากมายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นทีวี โซฟา และเก้าอี้ หรือโต๊ะ 2-3 ตัว พื้นที่ว่างมากมายระหว่างนั้น กล้องต้องอยู่สูงในมุมหนึ่ง เพราะผมมองเห็นได้เกือบทุกอย่าง ยกเว้นด้านไกลๆของเฟอร์นิเจอร์ ในตอนแรกผมไม่ได้สังเกตเห็นพวกนั้นเลย ผมเห็นแต่เธอเท่านั้น เธอดูแก่กว่าผมเล็กน้อย และเธอสวยมาก ตอนที่ผมเห็นเธอครั้งแรก เธอนอนตะแคงบนโซฟา นั่นคือส่วนที่ไกลมากที่สุดของห้อง ที่กล้องวงจรปิดนั้นสามารถจับภาพได้ แต่ภาพนั้นกลับชัดเจนมาก และผมสามารถบอกได้เลยว่า เธอกำลังหลับอยู่ ผมพบว่าตัวเองเอนตัวเข้าไปใกล้จอภาพมากขึ้น เพื่อให้มองเห็นเธอได้ชัดเจนขึ้น จากนั้นผมก็รู้สึกตัวเองว่า นี่ผมกำลังจะทำอะไรอยู่กันเนี่ย ผมรู้สึกเขินอายนิดหน่อย มันเหมือนกับว่าผมกำลังที่จะแอบดูเธออยู่ ผมไม่อยากให้คนอื่นหาว่าเป็นพวกถ้ำมอง ผมจึงค่อยๆคิดเรื่องอื่น งานที่ทำอยู่เป็นงานที่ดี และผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดไปใช่ไหม ผมไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ผู้หญิงคนนั้นดูดีและห้องก็น่าอยู่ เธอคงตกลงที่จะอยู่ที่นั่น และทั้งหมดก็เป็นเพียงการทดลองหรืออะไรสักอย่าง ผมแค่แสดงอาการเกินเหตุ ผมจึงนั่งลงบนเก้าอี้ แล้วเริ่มทำงานของผม ไม่นานนัก ผมก็เข้าใจมากขึ้น ผู้หญิงคนนั้นซึ่งผมเรียกเธอว่าเลเซล ไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วยความเต็มใจ ผมไม่เคยเห็นเธอได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ชัดเจนว่าเธอไม่เคยออกจากห้องนั้นเลย ยกเว้นแต่จะเข้าไปในบริเวณห้องน้ำ ซึ่งผมคิดว่ากล้องของผมมองไม่เห็น โดยปกติแล้วผู้ชายและผู้หญิงในชุดแปลกๆ จะเข้ามาและพาตัวเธอออกจากห้อง ประมาณสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง ระหว่างกะงานของผม ซึ่งบางครั้งเธอก็จะดิ้นรน แต่โดยปกติแล้ว เธอจะยอมไปด้วยพร้อมกับก้มหน้าต่ำ พวกเขาจะพาเธอกลับมาเสมอ แม้ว่าช่วงเวลาที่เธอไม่ได้กลับมาในช่วงกะของผม จะเป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดสำหรับผมเสมอ ผมจะเป็นห่วงเธอจนกระทั่งผมมาทำงานในวันรุ่งขึ้น และเห็นเธออยู่ในห้องกำลังดูทีวีหรือวาดรูป เธอไม่เคยดูเจ็บปวดหรือดูเสียใจเลย เว้นแต่ในตอนที่พวกเขากำลังพาเธอไป และแม้กระทั่งตอนที่เธอกำลังทะเลาะกับพวกเขา พวกเขาก็ยังดูอ่อนโยนกับเธอเสมอ ถึงกระนั้น ผมก็รู้ว่ามันมีบางอย่างผิดปกติ ผมคิดที่จะลาออกจากงาน หรือกดปุ่มสีแดงแล้วให้ใครสักคนเข้ามา เพื่อที่ผมจะได้คำตอบ หรือโทรแจ้งตำรวจ และแสดงให้พวกเขาได้เห็นว่าข้างในกล้องนั้นกำลังจะแสดงภาพอะไรให้ผมได้ดู ยกเว้นแต่ว่าผมกลัว กลัวว่าจะเสียงาน และกลัวว่าผู้คนเหล่านั้นจะทำอะไรกับผม ถ้าผมลาออกหรือบอกพวกเขา โซโลมอนบอกผมตอนที่ผมรับงานนี้ว่า ส่วนหนึ่งของการไม่ตอบคำถาม คือต้องไม่ถามคำถาม ผมจะไม่มีวันถูกขอให้ทำอะไรไปมากกว่าคำสั่งที่ได้รับ และผมก็จะไม่มีวันบอกใครได้ว่าผมทำอะไรหรือกำลังเห็นอะไรอยู่ และผมก็จะไม่มีวันที่จะตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ หรือเหตุผลที่ผมกำลังทำ ผมจึงเริ่มหาข้อแก้ตัวมาอ้าง มันเป็นเพียงแค่การทดลอง เธออาจจะบ้าหรือป่วย และพวกเขาก็พยายามที่จะช่วยเหลือเธอ เธอทำหน้าที่เหมือนกับผม หรือถ้าเธอเป็นนักโทษที่ไหนสักแห่งจริงๆแล้วก็ อย่างน้อย ผมก็คอยดูเพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะปลอดภัย และถ้าพวกเขาพยายามที่จะทำร้ายเธอ หรือผมเห็นว่าเธอไม่อยากที่จะอยู่ที่นั่นจริงๆ ผมจะขอความช่วยเหลือได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ผมบอกกับตัวเองว่า ผมกำลังที่จะปกป้องเธอ ด้วยการเฝ้ามองดูเธอ ผมไม่ได้คาดหวังให้คุณคิดมากเกี่ยวกับข้อแก้ตัวของผม ผมเองก็ไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับข้อแก้ตัวเหล่านั้น โดยเฉพาะในตอนนี้ แต่เพื่อแก้ตัวเมื่อสิ่งต่างๆเปลี่ยนไป ผมไม่ได้เพิกเฉยหรือพยายามอธิบายมัน ผมรู้ว่าต้องทำอะไรบางอย่าง เลเซลมักจะวาดรูปวันละชั่วโมงหรือ2ชั่วโมง และดูเหมือนกับว่าจะเป็นอย่างนั้นเสมอ ในระหว่างกะบ่ายของผม ห้องนี้ไม่มีหน้าต่าง เท่าที่ผมบอกได้ แต่ผมเดาว่า เธอคงใช้นาฬิกาหรือเวลาของร่างกายของเธอเอง เพื่อบอกให้เป็นเวลาตามตารางเวลา ผมชอบดูเธอวาดรูปเสมอ สิ่งที่เธอกำลังวาดมักจะหันไปทางมุมอับของกล้องเสมอ ซึ่งมันทำให้ผมนั้นมองไม่เห็น แต่ผมสามารถมองเห็นใบหน้าของเธอในขณะที่เธอทำงาน เธอดูสงบและมีความสุขเสมอเมื่อเธอวาดรูป และการที่ได้เห็นภาพเธอนั้นยิ้มอย่างสงบเสงี่ยมเป็นครั้งคราว ก็ทำให้วันของผมนั้นดีขึ้นเสมอ ผมได้สังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติเมื่อเธอเริ่มวาดภาพบ่อยขึ้น เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ท่าทางของเธอดูมีสมาธิและจริงจังมากขึ้น และการเคลื่อนไหวของเธอก็ดูตึงเครียด ซึ่งผมไม่เคยพบเห็นมาก่อน ตอนแรกผมคิดว่าเธอแค่พยายามอย่างหนักกับบางสิ่งบางอย่าง และผมอยากจะบอกกับเธอว่าไม่ต้องกังวล ทุกๆ2สัปดาห์ คนอื่นๆจะเข้ามา และนำพาภาพวาดเก่าๆของเธอออกมาด้วย พร้อมทั้งนำกองภาพวาดใหม่เข้ามา ผมคิดว่านี่มันอาจจะเป็นข้อมูลหรือคำใบ้อะไรบางอย่าง แต่ที่มากกว่านั้นก็คือ เธอดูมีสมาธิจดจ่อกับการวาดภาพมาก แต่ว่าเธอดูไม่มีความสุข และวาดภาพไปหลายชั่วโมงติดต่อกัน ในเวลา3วัน เธอวาดภาพเสร็จไป4ภาพ ผมเริ่มกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อได้มองดูเธอทำงาน และเมื่อเธอทำงานชิ้นที่4เสร็จ ผมพบว่าตัวเองกำลังจะบอกให้เธอหยุด ผมเคยชินกับการพูดคุยกับจอมอนิเตอร์ พูดคุยกับเธอในแบบของผมเอง แต่เธอก็ไม่ยอมหยุด เธอกลับเริ่มเคลื่อนไหว ย้ายภาพวาดจัดเรียงไว้ที่พนักพิง และที่นั่งของโซฟาตัวยาวที่ปลายสุดของห้อง นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นภาพวาดเหล่านี้ แม้ว่าคนอื่นจะหยิบภาพวาดออกมา แต่ภาพวาดเหล่านั้นก็ดูเหมือนจะหันหนีจากกล้องอยู่เสมอ ผมยังคงเป็นห่วงเธออยู่ แต่ผมก็รู้สึกดีใจที่ได้เห็นผลงานของเธอในที่สุด ผมรู้สึกว่ามีความสุขและประหลาดใจในคราวเดียวกัน พวกมันสวยงามมาก ภาพหนึ่งเป็นภาพป่าสีเขียวที่สวยงาม อีกภาพหนึ่งเป็นบ่อน้ำหินเก่าๆ ภาพที่3เป็นบ้านที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวบนเกาะเล็กๆ และภาพสุดท้ายเป็นโรงภาพยนตร์ที่ดูเก่าแก่ ภาพทั้งหมดดูเหมือนเป็นภาพในฝัน มีเส้นสีที่ลากยาวปะปนกันในอากาศรอบๆ เหมือนใบไม้ที่ปลิวไปตามลม จนกระทั่งผมมองดูใกล้ๆ จึงได้รู้ว่าเส้นสีเหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันเป็นเพียงคำพูด ซึ่งสังเกตได้ง่าย หากไม่มองดูใกล้ๆ และเมื่อจ้องมองดูมันด้วยตัวเองแล้ว พวกมันก็ดูเหมือนจะไม่มีความหมายอะไรมากนัก มันเป็นเพียงคำที่ล่องลอยอยู่ในภาพวาดแต่ละภาพ ซึ่งเราสังเกตได้ง่ายๆ ในทุกสิ่งอย่างที่แสดงออกมา ผมเอนตัวเข้าไปใกล้ในจอภาพ และหรี่ตามอง พยายามที่จะอ่านคำต่างๆ จากในหัวใจของผมก็เริ่มเต้นแรง เมื่อได้ยินคำเหล่านั้น ผมกระพริบตาและขยี้ตามองมันอีกครั้ง เพื่ออ่านออกเสียงตามลำดับจากซ้ายไปขวา คู่บนและคู่ล่าง ได้โปรด ช่วย ฉัน โทมัส ผมผลักหน้าจอออก โดยเอามือปิดปากไว้ ผมไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ผมไม่รู้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ไม่ใช่แค่เธอขอความช่วยเหลือเท่านั้น แม้ว่านั่นจะเป็นส่วนที่สำคัญก็ตาม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องงานของผมคือการจ้องมองผู้หญิงคนหนึ่งที่ติดอยู่ในห้องสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ